Easy English ข้อสอบ TOEIC แบบเก่านะคะ กับ TOEIC สองพันยี่สิบ ต่างกันยังไงค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาสรุปสิ่งที่เหมือนเดิมก่อนค่ะ ข้อสอบ New TOEIC เนี่ยนะคะ ก็จะคะแนนเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนเดิมค่ะ แบ่งเป็น listening นะคะ แล้วก็ reading นะคะ part ละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนค่ะ แล้วก็เวลาในการทำข้อสอบเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเท่าเดิมค่ะ ก็คือ listening สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ reading เจ็ดสิบห้า นาทีค่ะ ส่วนจำนวนข้อสอบก็เท่าเดิมนะคะ ก็คือ สองร้อย ข้อ listening หนึ่งร้อย ข้อ แล้วก็ reading หนึ่งร้อย ข้อค่ะ ต่อไปเราจะมาสรุปจำนวนข้อสอบที่เปลี่ยนไปของ TOEIC นะคะ ก็คือแบบเก่านะคะ Part หนึ่ง Photographs สิบ ข้อค่ะ ถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ยจะเป็น หก ข้อนะคะ ต่อไป Part สอง ก็คือ question response นะคะ แบบเก่าจะเป็น สามสิบ ข้อค่ะ แบบใหม่จะเป็น ยี่สิบห้า ข้อค่ะ ส่วนที่ สาม นะคะ Part สาม ค่ะ ก็คือ short conversations นะคะ แบบเก่าจะเป็น สามสิบ ข้อค่ะ แบบใหม่จะเป็น สามสิบเก้า ข้อค่ะ ต่อไป part สี่ นะคะ ก็คือ short talks นะคะ แบบเก่าจะเป็น สามสิบ ข้อค่ะ แบบใหม่เป็น สามสิบ ข้อเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ part ห้า นะคะ incomplete sentences นะคะ แบบเก่า สี่สิบ ข้อนะคะ แบบใหม่เนี่ยจะเป็น สามสิบ ข้อค่ะ ต่อไป part หก นะคะ text completion นะคะ แบบเก่าจะเป็น สิบสอง ข้อค่ะ แบบใหม่ สิบหก ข้อค่ะ ต่อไป part เจ็ด นะคะ reading comprehension นะคะ แบบเก่า สี่สิบแปด ข้อค่ะ แบบใหม่ ห้าสิบสี่ ข้อค่ะ แต่รวมแล้วเนี่ย สองร้อย ข้อเท่ากันค่ะ ค่ะ การเตรียมตัวสอบ New TOEIC เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่านะคะ ถึงแม้รูปแบบโจทย์บาง part เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่สิ่งที่ข้อสอบวัดเนี่ย เนื้อหาในการทำสอบเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่เคยทำ TOEIC แบบเก่านะคะ หรือว่าเคยเตรียมตัวสอบอยู่ด้วยแล้วเนี่ยค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งหนังสือที่ซื้อมานะคะ ยังใช้ได้อยู่ค่ะ มันไม่ได้ต้องรื้อใหม่ทั้งหมดนะคะ มันก็มีบางส่วนเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ มีบทสนทนาแบบ สาม คนที่เพิ่มขึ้นมาใน part สาม หรือว่ามีบางข้อเนี่ยที่ต้องดูภาพกราฟิกประกอบแล้วก็ตอบคำถามนะคะใน part สาม part สี่ ค่ะ หรือว่าโจทย์แบบถามอ้างอิงคำพูดจากบทสนทนานะคะ อย่างเช่นถามว่าทำไม A ถึงพูดประโยคนี้ค่ะ หรือว่าในส่วนของ part ที่ หก นะคะ ก็จะมีเพิ่มข้อแบบให้เลือกประโยคลงไปนะคะ เติมในบทความค่ะ หรือว่าอย่าง part ที่ เจ็ด นะคะ ก็จะเพิ่มบทความแบบ สาม บทความให้อ่านนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกันค่ะสำหรับคนที่เคยสอบ TOEIC แบบเดิมมาแล้วนะคะ แล้วก็พอมีพื้นฐานพื้นฐานในที่นี้เนี่ยหมายถึงพอมีความรู้เรื่อง grammar นะคะ สามารถฟังเข้าใจแล้วก็อ่านจับใจความพอได้ค่ะ สิ่งที่แนะนำก็คือ ทบทวน grammar นะคะ พื้นฐานให้แม่นๆนะคะ เพราะว่าช่วยเวลาทำสอบแล้วก็ฟังแล้วก็อ่านให้เข้าใจเร็วขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือฝึกทำข้อสอบทั้งการฟังแล้วก็การอ่านเพื่อให้ชินกับรูปแบบข้อสอบนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องจดศัพท์คำที่เจอคิดว่าเจอบ่อยๆนะคะ ต่อไปฝึกทำโจทย์ข้อสอบแบบใหม่แล้วก็จับเวลาให้เหมือนจริงค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะแล้วก็จะไม่ต้องสอบ New TOEIC เนี่ยก็คือถ้าพื้นฐานอ่อนมากๆหรือว่าไม่มีพื้นเลยเนี่ยไม่แนะนำให้อ่านเองนะคะเพราะจะเสียเวลาเตรียมตัวนานมากเลยค่ะแล้วก็อาจจะเตรียมตัวได้ไม่ดีนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจับถูกจุดหรือเปล่าแนะนำนะคะว่าต้องให้หาคนช่วยติวนะคะโดยที่เน้นเรื่องดังนี้นะคะก็คือปูพื้นฐาน grammar ให้แม่นๆค่ะเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการฟังแล้วก็อ่านบทความต่างๆให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะต้องเพิ่มคำศัพท์ที่ออกบ่อยๆนะคะเน้นจำเฉพาะคำที่ออกสอบบ่อยเท่านั้นค่ะ พร้อมกับพวกโครงสร้างการใช้ศัพท์ต่างๆนะคะแล้วก็ควรฝึกจากแนวข้อสอบจริงนะคะจะพัฒนาเร็วขึ้นค่ะทำให้ชินกับแนวข้อสอบมากขึ้นค่ะ แต่ในความคิดเห็นครูนะคะแบบเก่าหรือแบบใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะถ้าเกิดเราพื้นฐานแน่นนะคะ ไม่ต้องตกใจสำหรับคนที่ต้องทำสอบแบบใหม่ค่ะที่เน้นนะคะก็คืออย่าลืมนะคะไปดู Easy English ของครูในเรื่องของ Grammar นะคะแล้วก็คำศัพท์ค่ะแล้วต่อไปเนี่ยในคลิปต่อไปจะเป็นการเน้นเรื่องคำศัพท์นะคะที่คุณเน้นเรื่องคำศัพท์ก่อนอย่างแรกเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดหลัก grammar เราได้อะไรเรียบร้อยทุกอย่างหมดปุ๊บแต่ไม่ได้ศัพท์เนี่ยคราวนี้หายนะมากเลยค่ะเพราะว่าจะทั้งอ่านไม่ได้ฟังไม่ได้นะคะจบข่าวค่ะ เรื่องคำศัพท์เนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่ครูเน้นมากนะคะถ้าเกิดใครเคยฟัง Easy English ของครูมาแล้วเนี่ยเพราะว่าคำศัพท์เนี่ยนะคะอ่ะอย่างหลัก grammar เนี่ยเราใช้เวลาท่องจำไม่นานแป๊บเดียวฝึกแป๊บเดียวก็ได้ค่ะแต่เรื่องคำศัพท์เนี่ยแม้ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนในการฝึกฝนค่ะ อย่าลืมนะคะ practice practice and practice ฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนครูใจช่วยค่ะและเดี๋ยวไปเจอกันกันคลิปหน้านะคะเป็นคำศัพท์ของ TOEIC ค่ะ